ของลูกมาอีกแล้วนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นตะกร้าแบบที่มีล้อลากไปนะ เพราะว่าเราเตรียมตัวจะคลอดแล้ว เราไปจองห้องพิเศษมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนสั่งก็ อันนี้ขนส่งแฟลชนะ ตอนสั่งก็ไม่ได้คิดว่า เอ้ย มันจะใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลย เพิ่งได้มาเลยนะ ห่อมาแบบ ใหญ่เกิน ไม่รู้จะเริ่มแกะยังไงเลยเนี่ย ไม่รู้จะเริ่มแกะตรงไหนดี รู้สึกว่ามันจะมี3สีนะทุกคน ฟ้าเขียวแล้วก็ชมพู ราคาที่เป็นได้มาเนี่ย ก็คือ157 บาท ส่วนพิกัดร้านนะคะ เดี๋ยวเบนจะแปะพิกัด ร้านเอาไว้ให้ โอ้ย อ๋อมันหนาจัง ร้านนี้ห่อหนามากอะทุกคน เดี๋ยว ขอเวลาดึงบับเบิ้ลแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนเขาห่อบับเบิ้ลให้แบบหนาหลายชั้นมากเลยนะคะ จะแกะได้ ชึบ เนี่ยหนาไม่หนาดูดิ เนี่ย ให้ดูความหนา แค่ค่าบับเบิ้ลนี่ก็หมดแล้วมั้ง ขายอะไรนะ ขายเอาสังคมหรือเปล่าคะร้านนี้ ไม่เอากำไรเลยนะ ดูบับเบิ้ลที่ห่อมาดี โอ้โห ทุกคนไม่ต้องกลัว ว่าการขนส่งจะตกจะแตกเลย อ่ะ ให้ดูสภาพบับเบิ้ล แล้วกองอยู่ข้างล่างนั่นอีกนะ ลายชั้นมาก เทปใส่เขาก็เหนียวดีจริงๆ ใช้ยี่ห้ออะไร สุดยอด อันนี้ คือต้องประกอบเองนะคะ เหนื่อยกับการแกะบับเบิ้ลแล้วยังต้องมาเหนื่อยกับการประกอบอีกเนาะ นี่นะ อุปกรณ์เขาก็จะมีอันนี้ แล้วก็ ว้าย เหนื่อยหายใจไม่ทันหอบละ อีถุงๆแบบนี้มาให้นะคะ ก็คือล้อของมันนั่นแหละ อ่ะ ก็จะเป็น ล้อลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยว ขอเวลาไปประกอบแป๊บนึง ก็ประกอบเสร็จแล้วนะ ลักษณะมันก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวลองทดสอบระบบลากดูนะ อ่ะ นี่นะ มันก็จะ ใส่ของลากได้แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าโอเคนะสำหรับ157 บาทนะคะ เดี๋ยวแปะพิกัด ร้านเอาไว้ให้นะ